ทุกวันเราต้องเสียเหงื่อจากการฝึกซ้อมอย่างหนัก ร้องไห้เนี่ยจะตามมาติดๆเลย เวลาเราหนักมากร่างกายไม่ไหวแล้ว กลับมานั่งหาเป้าหมายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เพิ่ม passion ให้กับตัวเองให้เยอะๆ เพื่อที่จะทำให้เรามีกำลังใจ เมื่อก่อนเราไม่ได้เก่งมากค่ะ แต่เรามีความกระหายอยากจะเก่ง คนอื่นทำสิบเราทำร้อย คนอื่นทำร้อยเราทำสองร้อย ทำมากกว่าเขาเดี๋ยววันหนึ่งเราก็เก่ง จริงเราก็ตั้งหวังไว้เลยว่าอยากจะได้เหรียญเหรียญทองกลับมา ผิดหวังครั้งแรกที่เราไม่ได้ไป final เขาก็บอกว่าเราเก่งในท่านี้และมีความสามารถโค้ชเชื่อในความสามารถ แล้วก็เชื่อในตัวเราว่าเราสามารถทำได้นะ แค่คำพูดแค่นี้เองค่ะทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น อย่างน้อยเราทำเต็มที่เราก็มีเหรียญทองแดงกลับติดมือมาฝากพ่อแม่และคนไทยทั้งประเทศ เราก็ถือว่าเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วค่ะ คนที่ได้เหรียญมา ถ้าเราแบกภาระนี้ไว้ มันจะกลายเป็นเราเอาอุปสรรคมาอยู่ในมือ เราจะทำอย่างอื่นไม่ได้เลย พอมาเป็นโค้ชเองมายืนตรงเนี้ยความกดดันทุกอย่างที่เมื่อก่อนคิดว่าเฮ้ยเราเครียดคนเดียวแต่เปล่าเลยโค้ชเป็นทุกอย่าง และกังวลมากกว่าตอนเป็นนักกีฬาอีก ตัวเองก็อยากเป็นตัวแทนของพี่ๆกลุ่มเหล่านั้นที่จะเป็นไอดอลให้น้องๆที่มองเราเนี่ย follow ตาม แล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตเหมือนกับเรา อย่างเทนนิสเล็กมองว่าศักยภาพเขาค่อนข้างคงที่ไปได้ดี ก็คือแบบชนะก็ชนะตลอด มีความสามารถอยู่แล้ว เราแค่ maintain ยังไงให้น้องไม่มีการบาดเจ็บ ให้น้องสามารถแสดงศักยภาพได้ดีที่สุดในวันแข่งขันจริง
บางครั้งเลื่อนการแข่งขันจนยกเลิก นักกีฬาที่เตรียมใจมาก็มีมีการผิดหวังในเรื่องของสภาวะจิตใจเนี่ย mental เขา พอไม่มีแข่งขันเขาก็ fail เขาก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายการฝึกซ้อมคืออะไร อย่างแรกที่ทำได้เลยคือเรามา set up goal กันใหม่ คือตั้งเป้าหมายให้นักกีฬาใหม่เลยว่าเป้าหมายที่เราตั้งกันไว้อะค่ะตอนนี้มันมีกำหนดมาแล้วนะ สุดท้ายแล้วมันจะเลื่อนไม่เลื่อนยังไงร่างกายเราพร้อม เราก็มีโอกาสมากกว่าคนที่ไม่พร้อม
วิกฤตโควิดครั้งนี้ส่งผลทำให้ Olympic ต้องเลื่อน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้ใจเราไม่พร้อม เล็กเชื่อว่านักกีฬาและคนไทยทุกคนพร้อมสู้อยู่เสมอ เมื่อเราพร้อมไม่มีอะไรที่เราจะชนะไม่ได้
นิยามคนไทยหัวใจนักสู้ของเล็ก แม้ว่าคนนั้นจะมีดีกรีมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราสู้สักอย่างชัยชนะมันก็จะเป็นของเราค่ะ